ธาตุอาหารพืชตามพระราชบัญญัติปุ๋ย มีกี่อย่างถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามไปฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับ พระราชบัญญัติปุ๋ยครับ ตามพระราชบัญญัตินะครับธาตุอาหารของพืชครับ พืชกินอาหารนะครับ ทั้งหมดนะครับ13ธาตุครับ อันนี้คือในพระราชบัญญัตินะครับ พืชกินอาหารทั้งหมด 13ธาตุครับ และ 13ธาตุนี้นะครับจำเป็นและขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นธาตุอาหารหลักนะครับ ที่พืชจำเป็นจะต้องกินนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 13ธาตุครับ แบ่งออกเป็นธาตุอาหารที่กินมาก หรือที่เรียกว่าธาตุหลักนะครับ3ธาตุธาตุรองนะครับ3ธาตุและ จุลธาตุหรือธาตุเสริมครับ อีก7ธาตุครับรวมกันแล้วเป็น 13ธาตุครับ และนี่คือพระราชบัญญัตินะครับธาตุอาหารของพืช นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ปัญหาเกี่ยวกับการทำสวนยางพารานะครับ ท่านก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามผมได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์กัณหาจะมาช่วยตอบให้นะครับ